同学们好 สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับรายวิชาภาษาจีนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เช่นเคยนะคะ กับเราซือหญิงค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราซือจะมีเพลงภาษาจีนนะคะ มาให้เด็กๆนะคะได้ฟังแล้วก็ฝึกร้องกันนะคะ นั่นก็คือเพลงเหลี่ยงจื้อเหลาหู่เหลี่ยงจื้อเหลาหู่แปลว่าเสือสองตัวนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ
两只老虎。
两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。